กดถ่ายไม่ได้เลยสวัสดีครับ แล้วตอน นี้เรา เราถ่ายคลิปอยู่นะคะใช่ไหมไน
ถูกถูก
ใช่ไหม
ใช่ เราสร้างล็อบบี้เร็ว
อืม ที่กี่
ๆอันนี้ก็ได้คือ อ๋อเดี๋ยวก่อน อ๋อฉันจะมาเฟียที่ เร็วไปเลย
เพราะเราก็เคยฝ่าอุปสรรคมาแล้ว โอ้ยบักที่ไร
หก พี เอ็ม
มันไปบักที่ตรงไหนท่อ
อะไร
มันไปบักที่ท่อ
เขาแก้แล้วเขาแก้แล้ว คือหก พี เอ็ม มันครับ
โอ้ย โอ้
เหลือไปเธอคุณไฟอ่ะ มีไปที่นั้นฉันมัน
หนัก
โดดอะไรอย่างก็วะ โอ้ยอย่าเล่นผมดิ
ที่สตู มาสี่ วี เอ็ม โรงเรียน สองมาแปดสิบปี คำเตือนเกม แต่และไฟกระพริบโปรดเล่นด้วยความระมัดระวัง
พรุ่งนี้มีงานกีฬาสีแล้วสินะเนี่ย ใช่ วันนี้ก็ได้อยู่ช่วยงานโรงเรียนจนเย็นเลยนะเนี่ย วันนี้ก็ได้อยู่ช่วยงานโรงเรียนจนเย็นเลยนะเนี่ย
ขอบคุณมากคะนักเรียนที่มาช่วยงาน ครูกลับก่อนนะคะ นักเรียนก็ควรกลับได้แล้วค่ะจะหกโมงแล้ว
เราเห็นได้เหมือนกัน
เออ
เออเมื่อกี้ครูตัวเอียง
ไม่ใกล้คือไม่ใกล้อ่ะ
เมื่อกี้ครูตัวเอียงด้วย
เออ
มาเร็ว
เฮ้ย ลืมแท็บเล็ตไว้บนห้องนี่หว่า
เออ สุดยอดหน้าตา
ต้องรีบขึ้นไปเอาก่อนกลับบ้านแล้ว
ภาพเสียงดังมาก
นะ
คือตอนที่เราจะกลับไปแก้มืออีกครั้งจำได้ไหมว่ามันมันมันเข้าไม่ได้
อะไรวะเนี่ย
ทำไมยังไม่กลับบ้านคะนักเรียน
อุ้ยเสียงสวยมากเลยค่ะ ทำไมยังไม่กลับบ้านคะนักเรียน ปิดปิดแก่
โอ้โหติด
นี่มันเรื่องอะไรกันวะเนี่ย
ประตูแบบดับเบิล
แล้วนี่มันกระดาษอะไรเนี่ย
เอาวิธีเอาชีวิตรอดจากผีครูสมรศรี ห้องที่ประตูติดยันสีแดงจะปลอดภัย นำเศษผมผสมประตูปะตะปูไปเผา โอเค
ปะปูปะปูอะไร
เป็นค่อยเลย R อาจจะสร้างจุดมาก
คือตัวสี ไม่ยอม
รอครูอยู่นะครับ แต่ครูไม่รู้บ้างเลย
กูไปแล้ว นี่ไงอยู่อย่างนี้ ขับลงไปชั้นหนึ่ง นี่อยู่ร้านเกต
แอบอยู่
แอบทำไมล่ะ
อยากให้ชื่อดูสิ โอ้ยครับทุกคน คุณปากเจ๊สมองสีแรงมาก
อยู่ไหน แกอยู่ชั้นไหน
อุ้ยอุ้ยเจ๊เจ๊เจ๊อย่าเจ๊ น้องเจ๊ต่อยหน้าแหกเลย I'm hungry for your love
ทำยังไงดี
จะเป็นหมาป่าหมาป่า น่ารักน่ารัก
ก็คือ
เธอคนเดียว I mean every day and night.
ไม่ยินเสียงฝีเท้า
เฮ้ยครู
เฮ้ยเฮ้ยครูทีม
เธอมาได้ทันเวลาพอดีอย่างรู้ใจ อย่างการนัดไว้นะครู แต่เธอไม่น่ารักน่ารัก
จุดไฟแล้ว เผา
น่ารักอะเธอคนเดียว คุณทำครูเขาร้องไห้มันกรอบครูเขาเลย แล้วคือ
ครูอยู่ชั้นไหน
กูได้ยินแต่เสียงแมงหวี่แมงวันแถวนี้ แต่เธอไม่น่ารักน่ารัก
มี
น่ารัก
เฮ้ยเสียงฝีเท้า
เธอคนเดียว ครูต่อยหน้า ครูทำไมครูเป็นแบบนี้วะ ครูทำร้ายเด็กว่ะ
โอเคครูยืนนิ่งเฉย เฮ้ย
ครูบอกว่าอย่า ไม่น่ารัก เล่นหนูว่าไง ของพี่ ตรง
ครูวิ่งแล้วว่า
ตรงเข้าใจ
เจอยัง เออเมื่อกี้ครูสมรศรีเกือบเข้ามา ถึงเวลาตายแล้วเจ้าครูสมรศรี
ทำอะไรอยู่คะ
ทำงานบ้าน ขอให้ตายไปเถอะ
อย่าว่าครูสมรศรีเขาดิ
เขาตายตั้งแต่ยี่สิบปี
มันไปแล้วใช่ไหม
ตาย ผมเจอผีกระปะต่ออ่ะ
กระปากไม่มีวันตาย ขี่ไม่มีวันตายใช่ไหม ใช่ไหมเกด
เออ
ครูสมรศรียังยังไม่ไปแต่ถูกผนึก
และยังเป็นตำนานเล่าขานว่าสกีบิดี้ดอมเยส
เฮ้ย
และถูกตำนานเล่าขานว่า
เขาหยุดครูได้แค่ชั่ว
สกีบิดี้ดอมเยส
ชั่วคราว
เออ
เขาเพราะ เพราะว่าพรุ่งพรุ่งนี้ถ้าเรามาอีกครูเขาก็จะจะมาเกิดใหม่
เป็นตำนานเล่าขานว่าอย่าไปยุ่งกับครูไม่งั้นหัวครู
วิ่งมาหน้าตั้งเชียว เจอครูสมรศรีละสิท่า
วิ่งโลกต้องเชียวจนคุณหมอสีมาสิพ่อคุณรู้อะไรเล่าให้ผมฟังได้ไหมครับ
คุณ รู้อะไร เล่าให้ผมฟัง ได้ไหมครับ
เออ
เดี๋ยวเพลงไทยมันจะติดลิขสิทธิ์
ครูเขาเสียไปเป็นยี่สิบปีแล้ว
วิแก่แก่ชัวร์
แกเสียในห้องพักครูชั้นหนึ่ง
ภาษาไทย
เห็นว่าโดนทำของมนต์ดำใส่จนตาย เพราะไปลบหลู่หมอผี
โอ้ย
ติดลิขสิทธิ์
ไม่ติดไม่ติด
เวลา สิบแปดนาฬิกา
กูตายแล้ว
ทุกคนตรงหน้าครูเป็นซอสมะเขือเทศ
ชอบมีคนเห็นแกตอนช่วงโพล้เพล้แบบนี้
เปิดประตูให้ผมออกได้หรือเปล่าครับ
กุญแจรั้วฉันเอาไว้ในห้องหมวดคณิต ไปเอากุญแจมาเปิดเองถ้าอยากจะออก
ขอให้มึงตายมึงไม่
ทำไม
กลัว
คุณถึงไม่ไปเอากับผมเหรอครับ
ไปกับเราดีที่สุด
ฉันไม่อยากเข้าไปตึกพยอมทองตอนเวลานี้หรอก
ขอให้มึงตายอีดอก
ก็ได้
โชคดีล่ะ
ขอให้มึงตายอีดอก
ไม่อย่าไปว่าครูเขา จะไปว่าผอดี
ผอตียาม
ยามมีหน้าที่
แต่ไม่คมมันไม่เป็น คุณกุญแจอยู่ไหนหนู ไป อ่านไม่ได้พรุ่งนี้ดิฉันไปต่างจังหวัด และเอากุญแจห้องนี้ไปเก็บไว้กับ
ต้องฝึกเต้น โอ้ย
มาแล้วครับครู ผมฝากกุญแจห้องนี้ไว้กับห้องหมวดวิทย์
ตึกวิทย์
ตึกวิทย์นะครับวันนี้พรุ่งนี้ไปสัมมนา อาจารย์ครับครูสิรินทร์
ต้องไปตึกวิทย์อีกเหรอวะ จะบ้าตายเฮ้ย
โดยไม่ใช้ใช้ลิฟต์ กระโดดได้ไหมเนี่ย ตัดไปตอนตัดไปตอนตึกวิทย์เลยแล้วกัน
นี่มันพี่เบสที่เล่นบาสจนหัวใจวายนี่
โอ้ยนี่มันพี่บาสที่เล่นเบส
ไม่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  ไม่จริง
พี่บาสที่เล่นเบสหรือพี่เบสที่เล่นบาส
ใช่แล้ว ทำไม แกอยู่ใช่ไหม
เสียงหล่อ ฮะ ไม่กลัวหรอก
แล้วสั่ง
เราไปห้องเต้นรำ บายบาย พี่เบสพี่เบส มึงพี่เบส พี่เบสไป
ต้องไปเป็นหลักการ
ไปห้อง
ตัดไปตอนหาเจอกุญแจเลยกัน